สวัสดีครับ วันนี้ผมเอโก้ครับจาก P1 Cardio นะครับ ซึ่งวันนี้เราได้รับการสนับสนุนจากบริษัท XPay5 นะครับกล่อง AI สำหรับตัว BYD นะครับ วันนี้เราอยู่กับ BYD ที่เป็นรุ่นพิเศษนะครับ เรียกว่า BYD ATTO 3 นะครับ วันนี้ผมจะแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของเกร็ดเล็ก ๆ น้อยๆสำหรับ BYD นะครับ แล้วก็ นำไปใช้ในการปรับปรุงนะครับ แล้วก็แก้ไขปัญหาพื้นฐานได้นะครับ เช่นวันนี้นะฮะเรามีปัญหาเรื่องจอมอนิเตอร์ที่หน้า แต่เดิมเขาก็เป็นภาษาอังกฤษอยู่นะครับ ก็เวลาเราเข้าไปเซตค่าแสดง สถานะ การขับต่างๆเนี่ยเราก็ต้องแตะตรงนี้นะครับ หนึ่งตึ๊บ นะครับ แล้วเราก็ทำการหมุนเซตนี้ พอเราหมุนหมุนตรงนี้นะครับ หมุนขึ้นหมุนลงตรงสถานะตรงนี้ก็ทำการเปลี่ยน เห็นไหมฮะ ก็จะบอกถึง ยางนะครับ ด้านหลังซ้ายน่าจะอ่อนไปแล้วนะครับ แล้วก็ ประวัติการขับนะครับ หรือว่าลักษณะของการขับขี่ด้านล่างเนี่ยนะฮะก็เป็นภาษาอังกฤษหมดละ นะครับ ระหว่างที่เราใช้รถ BYD เนี่ยนะครับ หลายครั้งจะประสบปัญหาใหม่นะครับ ก็คือเวลาBYD พวกนี้เนี่ยที่เป็นแสดง ประมวลผลด้านหน้าเนี่ยเป็นภาษาอังกฤษอยู่ๆนะครับ เรา มาลองเล่นอยู่ เอ๊ะทำไมอยู่ๆกลายเป็นภาษาจีนแบบนี้นะฮะ นั่นก็เป็นเพราะว่าโดยปกติเนี่ยเวลาเราเซตค่าด้านหน้าจอตัวนี้นะฮะเราก็เข้าไปที่ Home ตัวนี้นะครับ นะฮะตัวนี้ครับ เห็นไหมฮะ แล้วก็เข้าไปที่ตั้งค่าครับ พอเราเข้าไปตั้งค่าเนี่ยนะครับ เราก็ไปตั้งค่าภาษา ตอนนี้เครื่องนี้ก็มีการอัพเฟิร์มแวร์มาแล้วนะครับเขาตั้งเป็นภาษาไทยไว้อย่างนี้นะครับ อยู่ๆเนี่ยเราไปแตะเป็นภาษาอังกฤษเข้าไป นะครับ หรือเปลี่ยนค่าภาษาที่หน้าจอมอนิเตอร์ของตัว จอใหญ่นะครับ พอเราเปลี่ยนชิ้นนี้เป็นภาษาอังกฤษปุ๊บเนี่ยนะฮะ ตัวหน้าปัดเนี่ยก็จะกลายเป็นภาษาจีนทันทีเลยนะครับ ต่อให้เรานะครับทำการเปลี่ยนตัวภาษาด้านหน้าเนี่ยให้กลายเป็นภาษาไทยแล้วเนี่ยนะครับ หน้าจอมอนิเตอร์เซตนี้ก็ยังคงเป็นภาษาจีนเหมือนเดิมนะครับ วิธีการแก้ไขก็คือทำดังต่อไปนี้นะครับ
สำหรับในการแก้ไขก็เข้าไปที่ศูนย์บริการนะครับ เจ้าหน้าที่ที่ศูนย์บริการก็จะนำชุดตัวสาย OBD นะฮะต่อเข้ากับตัวชุดแท็บเล็ตนะฮะซึ่งมีโปรแกรมสำหรับการปรับปรุงหน้าจอแสดงผลนะฮะ แล้วก็จะอัพเฟิร์มแวร์ประมาณ 10 วินาทีเท่านั้นเองนะครับฟลับนะฮะตอนนี้หน้าจอก็ขึ้นมาเป็น 100% แล้วนะครับ มาดูกันที่หน้าจอของตัวแสดงผลที่อยู่พวงมาลัยนะครับ ตอนนี้เขาก็ ปรับหน้าจอด้านหน้านี้นะฮะให้กลายเป็นภาษาอังกฤษเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับเห็นไหมครับว่าไม่ยุ่งยากเลยสำหรับการแก้ไขเกร็ดปัญหาพื้นฐานง่ายๆสำหรับ BYD นะครับซึ่งสำหรับวันนี้เองเนี่ยพอเราได้ใช้รถเองนะครับเป็นรถ demo สำหรับ กล่อง AI Box นะครับซึ่งเราใช้อยู่ทุกวันก็จะประสบปัญหาใหม่ๆ แล้วก็จะนำปัญหาเครื่องของ BYD นะครับแล้วก็วิธีการแก้ไขมาให้นะครับประจำทุกวันสำหรับรายการนี้สนับสนุนโดยกล่อง XPay5 นะครับจากบริษัท MICHIGA นะครับผู้นำเรื่องกล่อง AI Box สำหรับตัว BYD ปรับตัวจอติดรถ BYD ทุกรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็น ATTO 3 นะครับ Dolphin หรือรถรุ่นใหม่ๆของตัว BYD เนี่ยให้กลายเป็นจอ Android สมบูรณ์แบบภายในเวลาเพียงแค่ 14 วินาที สนใจนะครับส่งมาสอบถามเราได้ที่ 029323485 ครับ 08452443 ครับ เยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้ที่ www.carpromarket.com นะครับ เข้าเป็นเพื่อนกับเราที่ ID Line @pone สำหรับวันนี้ผมเอโก้นะครับลาก่อนครับสำหรับวิธีการแก้ปัญหา การแสดงประมวลผลหน้าจอที่หลังพวงมาลัยชุดนี้นะครับ เปลี่ยนภาษาจีนเป็นภาษาอังกฤษนะครับสำหรับวันนี้ลาก่อนนะครับ บ๊ายบายฮะ
Here we go.